นี่คือกระบวนการการทำมีด ฟังจบแล้วจะบาดหำขาด คนงานจะนำแผ่นโลหะไปตัดด้วยเครื่องเลเซอร์ จากนั้นคนงานจะนำเหล็กไปเผาไฟด้วยอุณหภูมิสูงเพื่อทำให้เหล็กแข็งขึ้น เมื่อเผาเหล็กเสร็จแล้ว จากนำเหล็กไปเข้าสู่ขั้นตอนการเผาอีกหนึ่งรอบ เมื่อเสร็จขั้นตอนคนงานจะนำเหล็กไปรีดต่อเพื่อได้ความกว้างเหมาะสม เหล็กที่ผ่านการรีดแล้วจะถูกให้ความร้อนที่ปลายด้ามอีกรอบ ต่อไปจะเป็นกระบวนการเคลือบสารเคมีกันสนิมเพื่อเพิ่มความทนทานให้กับเหล็ก จากนั้นเข้าสู่กระบวนการทำด้ามโลหะ โดยการนำเหล็กแผ่นไปแหมด้วยแม่พิมพ์ และประกอบด้ามกับใบมีดด้วยหุ่นยนต์ คนงานจะประกอบด้ามกับตัวด้วยเครื่องแล้วทำการเชื่อมยึดติดกัน ขั้นตอนที่ทำให้มีดมีคุณภาพคือการลับคมด้วยเครื่องจักรอัตโนมัติ เมื่อเสร็จทุกขั้นตอนคนงานจะนำด้ามพลาสติกมาประกอบ เพื่อให้แน่ใจคนงานจะลับคมอีกรอบด้วยสายพานและเครื่องเจีย สลักชื่อบริษัทด้วยเลเซอร์ และบรรจุใส่ซองพร้อมส่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ